สบายดีพี่น้องผมพ่อกขาส่องผอน้องหละให้กับนาะคือเดินหิดกินกับยังบ่ได้แล้วมีเด็กผ่อน้องหละมาสอยกับน้องพี่น้องมาเบิร์นมาส้มนล้วพึ่งผักกระดูกแล้วพี่น้อง่ปเขาไปเบิ่งนน้ำผึ้งว่ามียังเดือยนี่มีคนพี่น้องน้ำผึ้งของมีคนมาสอยเนาะมีข้าเห็นแหละผึ้งตัวคนเดียวพี่น้องอย่างยากนี่คงไปหางน้าใหม่เป็นลำเนาะไปเบิ่งพี่ส้มแล้วกันพี่น้อง เนี่นันหมเียบนี่นันบ่สบายดีเสียสบายดีโอ้โหสบายดีพี่สบายดีพ่อพี่น้องพ่อเาไกลได้พี่น้องนี่เดียอ่ไทยผุนนี่แหละโอ้โหเเซิร์ุนได้ขาใหม่เลำเขาไปกินเด้อโมฮาก็กินรล

เาจะโคกคนไปย้ำอย่างไรเพาะใย่อหยกถอยกันแน่เออคุณแลหาคกคุณเลยเนาะคนหลางยังไม่ได้ยังยังยังคาหัวพี่น้อยคนหลัก็ใช่ใช่คัวหัวอีกแบบผักกระดูกแหละนี่คนหลังเดือกระดูกเลือกระหัวกบกบมันยังไงถึงได้นะพี่น้อง เด ja, right? so no. ้อันมี็นัซอยจานสีแกงสีีละนพี่น้องมูตัวนึงพี่น้องเกือบเจ็ดสิบโลกสิบกโลคนโโจมานนะโดยสวัสดีสวัสดีดยแม่บาไครับเน่จานนกนอันเินี่ไหน เดีเ็่มแม่โมเืมพ่ฮอยู่กินกินมาแม่มาแม่นกะบ่ไลแล้วี่นองเนาะ พนกันเลยเด้อผู้ขาจไปถ่ายเป็นคนคนร่เนาะคนู้เดียวน้องมันคงเปว่าผู้ขาวบอกอ่าผู้ขาก็บอตรงๆนะายเมื่อก่อนบาดไอ้คนเลิกล่ากันไปแล้วคนเอาอยู่หน้าู้เดียวเนาะก็มีหลงอยู่สี่คนแต่เสียคนหนึ่งเนาะเดอสามเือวาชื่อสมัติ่าจโจ้แล้วก็บ่โฮยโยอยู่ที่ น่าไป้โอ่อยอยากได้พี่น้องเลยาคือเห็นสบายดีสบายดีเพรว่าครนันหลังเพื่อนเพื่อของพ่อแมดนหนึ่งคืนเมื่อยนั่นเนาะ เห็นนี่แหละแต่ว่าชวยช่วยพาบึง่วยช่วยนอเพีงเนาะส่วนนี้ก็ยังเชืมส่วนนี้เจนมุ้งเป็นมุงส่ี้ก้องมจหรือบสัก็ขอโทษขออภัยน้ำลายเนาะพี่น้องนบ็นี้ก็บุบาน่าเนาะพี่น้องเนาะ มานา้เห็ดกินเห็ดกินแกมีพอน้องหล่าแล้วก็พอบอกไปสีเหลือทำนี่นะแล้วเขาจะพาไปทำบเือนะแล้วก็เหย่อคุณหนูคุเนี่ยแม่แบบ

มันกันสิค่ายอีกแล้วพอพ้นโมโต้ส่วนทางกันเลยค่ายง่ายกูอะสุกรหนี่นใุได้ไม่ได้เกือบเกือบเกือบบอลแล้วคุนไดเนาะพ้นโต๊ะกูดีทุนะงานเตยมือทองใบงานมือทองใบ ไปหาหลอบิงบ <ư? S 1> ิงผ <c ười> <P> ู้ชาวเขาจหกินกับพี่น้องน่นหนึ่งสบายดีสบายดีพี่น้องเบิร์ดสกูสกคนเนาะหัวไทยหัวลาหัวต่างประเทศนะพี่น้องเอซ ว่าสักคู่สกคนคุณเชา้าก็นาข้าวแท้นี่นะเออแต่มือจะไปรีวิวร้านเพิ่นเยอะจังมือนี่นี่ไมงน้อ,นองผาใส่บายด,ดีดิสบายดีเด้อ้านเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อร้านเพิ่นกุศเสียแล้วดุสามารถเนาะพี่น้องเกย์หาแนวขู่เลยนะแนวว่า คนเราเห็นยังกินสองคนของแกงกองแกงสาวได้พีน้องเอ้ยเห็นกินน่างามๆละถ่ายเอาหมักคนงามนอนถ้ากล้องเพิ่นก็ได้เพื่อผู้ส้มเพิ่นองเบิอง

ยากินอยากเท่าอินจะมาดีลูกนะจะมาดีหนาเลยจะมาดีเด้อาจะมาดีลูกน้องสาวขวนน้พี่น้อง ีกชี้แจงอะไรพี่น้องเอ้ยฮะผู้สาวอลไพี่น้องเอ้ย นี่กูเบิ่งก่อนดูเวลากูมาวันนี้ก็พอร้องหลากกันจบคลิปนะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุน FC มดสุขู่สักคนเนาะที่เขามาส่องพอร้องหลักเป็นกำลังใจพอร้องหลักเนาะคลิปหนาได้อัปเดตให้เบิ่งเนาะว่าตอนที่เป็นจิจูนี่น้องพี่น้องเนาะตอนที่เผาส์อะ